สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามาดูผลงานนะ ถั่วไร้ร้านนะ ถ้าบ้านย่าก็บอกว่าถั่วไร้ค้าง ก็คือเราไม่ต้องปักหลักให้เขาเลื้อยนะคะ เขาจะเป็นพุ่ม แต่ว่าเป็นถั่วฝักยาวพันธุ์ผสมกันนะคะ เนี่ยปลูกไว้แบบนี้เลย แล้วเขาก็จะติดฝักออกมานะคะ จะไม่มีที่ให้เขาเกาะเขาเลื้อยเลยนะ เพื่อนให้พันธุ์มาถุงหนึ่งนะคะ ครึ่งถุงนั่นแหละ ทีนี้ย่าเอาใส่ตู้เย็นไว้ลืมมาสองปีแล้วนะ ก็ไปเห็นในตู้เย็น ก็เลยเอามาปลูก กลัวเขาจะไม่งอกนะคะ เพราะว่ามาผ่านมาสองปีแล้ว หลุมหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าเม็ดนะคะ เนี่ยยี่สิบกว่าเม็ดก็มีเกือบสามสิบเม็ดก็มี ใส่ลงไปเลยนะคะนี่ ปรากฏว่างอกขึ้นมาแทบทุกเม็ดเลยนะคะนี่ นี่เป็นพุ่มใหญ่เลยนะ ย่าเพิ่งมาให้น้ำทีๆนี่ ตอนนี้ก็กำลังจะติดดอกนะนี่สวยงามมากเลย เป็นถั่วอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ปลูกง่ายไม่ต้องปักหลักให้เลื้อยนะคะ แถวอีสานก็นิยมปลูกกันนะคะ ปลูกเอาไว้กิน ปลูกสามหลุมสี่หลุมนี่ก็เหลือกินแล้วนะคะ ถ้าเป็นรุ่นหลุมที่ย่าปลูกนี่หลุมหนึ่งก็ยี่สิบกว่าต้น บางหลุมก็สามสิบกว่าต้นก็มีนะคะเนี่ย ก็มหาศาลเลยกอใหญ่มากนะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ย่าก็เลยเอาขี้วัวมาใส่แล้วก็รดน้ำเนี่ยลักษณะของเขากำลังจะติดดอกแล้วนี่นะคะ ปลูกยังไม่ถึงเดือนนะคะนี่ยังไม่เต็มเดือนนะนี่ยังไม่ถึงเดือน พอได้น้ำได้ปุ๋ยเติบโตมาก็ติดเริ่มจะติดดอกเลย เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าเขาจะติดลูกติดฝักกันยังไงนะคะ เนี่ยบริเวณนี้เป็นหญ้าทำเป็นเหมือนเหมือนแปลงนานะคะ คือที่ต่ำลงไป หน้าฝนมาน้ำก็จะท่วม ปีนี้ลงกล้วยหอมไว้นะ แล้วก็เอาถั่วตัวนี้เอามาปลูกไว้ คิดว่าจะทำร่องให้น้ำนะคะ ทำปีนี้เนี่ยถ้าน้ำมาก็จะทำร่องแล้วก็จะขุดรับน้ำไปอีกทางหนึ่งนะ ย่าก็เลยเอาฟักทองมาปลูกไว้ด้วยเนี่ย ปลูกใส่หลุมเดียวกันเลย ทู in วัน ไปเลยนะคะ เนี่ยบริเวณนี้ ไม่ได้กินลูกมันก็กินแค่ยอดก็พอนะคะ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งเหมือนกันเนี่ย ถือว่าเติบโตเร็วมากนะคะ เนี่ย ฟักทองนี่ก็ซื้อเอาลูกของเขามากิน ก็เลยเอาเมล็ดลองมาปลูกดูนะคะ เนี่ย หลุมนี้เป็นหลุมที่ขึ้นตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ นี่มีแววว่าจะงามนะ ส่วนบริเวณใกล้เคียงกันนี้ก็จะเป็นหลุมถั่วนะ ถั่วไร้ล้างนะคะ เนี่ย ไม่มีร้านให้เขาเกาะไม่มีหลักให้เขาพันนะคะเนี่ย แล้วก็มีกล้วยหอมทองด้วยนะคะนี่ปลูกรดทั้งกล้วยหอมทองรดทั้งฟักทองไปในตัวเลยนะคะเนี่ย ย่าก็ปลูกไว้เผื่อได้กินนะคะถ้าไม่ได้กินก็แล้วไปก็เลยเอามาให้ชมกันนะ บริเวณนี้ ก็จะรดน้ำเพราะว่าจะรดอยู่แถวแถวนี้รดกล้วยด้วยถั่วด้วยฟักทองด้วยนะคะเนี่ย ก็และยังมีมะม่วงอีกนะคะนี่เป็นพืชที่ปลูกปีนี้ส่วนตัวนี้เป็นกระเจี๊ยบขาวนะคะนี่เป็นกระเจี๊ยบขาวย่าก็ปลูกไว้สอง สองวงล้อนะคะ ตัวนี้นี่เพิ่งปลูกเผื่อจะได้กินนะคะวันนี้ย่าก็พามาชม ถั่วกับกระเจี๊ยบขาวแล้วก็ฟักทองนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ